สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีมื้อนี้วันที่3มา29บ่แม่นบ่สิ30ไว้แท้ที่หมู่บ้าน28เลขลาวออก6854โอ้ยโอ้ยไผถูกจักเซียนเนาะ บ่มีไผถูกจักเซียนเลยเซียนบนหน้ากระดาษหลายๆนั่นก็บ่มีบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เซียน อุตรดิตถ์ ยังเซียนอุตรดิตถ์ยังเซียนบางแสน ถึงไม่โดดเด่นแต่เลขวิ่งเพิ่นเข้าตลอดงวดที่แล้วก็ผิดพลาดกันยกสุดเนาะค่ะ แล้วก็ เซียนอุตรดิตถ์ เซียนบางแสน แล้วก็เซียนอะไรอีกอ๋อคน สกุลจันทร์เนาะค่ะนะคนสกุลจันทร์เจ้ารับกิน เจ้ารับกินก็คงสิฮู้แล้วเนาะค่ะแต่รับกินตัวไหนน่าจะออกตัวนั้นเนาะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ 092-889-2568 ใครจะเข้ากลุ่มก็ 093-929-8978 กะเซียนใดต่างๆสิมาให้หวยให้เบอร์ให้เลขกะ ผ่าน 093-889-2568 ได้แอดไลน์กันเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เอา มื้อนี้กะเซียนอุตรดิตถ์ตัววิ่งวิ่งตัวเดียวนะ บนวิ่งตัวเดียวล่างวิ่งตัวเดียวใจบ่ เนาะค่ะเนาะ อุ้ย มื้อวานนี่แผ่นดินสะเทือนสะท้าน โอ้ตะเลียดตนคักผู้ใดก็สิเห็นข่าวต่างๆเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นคือพร้อมกันเห็นคือกันนั่นล่ะสื่อสารออกมาเข้าไปเบิ่งนี่เห็นคือกันเบิดค่ะ เห็นเหมือนกันหมดเลยเสียใจ เสียใจเกิดกับเหตุการณ์ครั้งนี้เนาะค่ะเนาะ เสียใจมากๆเลย ก็ให้กำลังใจกันดูแลกันไปช่วยเหลือกันไป ในสังคมนี้เนาะค่ะเนาะ ในสังคม บ้านเราเป็นมนุษย์ต้องช่วยเหลือเจือจุนกันไม่ใช่ว่าห้ามหันกันเนาะค่ะอยู่เป็นเพื่อนร่วมโลกก็ต้องจำเป็นต้องไปฆ่ากันดอก ก็ต้องไปฆ่ากันตายดอกเดี๋ยวก็ตายของเขาเองเนาะค่ะเนาะ เซียนอุตรดิตถ์ ทำหน้าที่ของเฮาให้มันดีที่สุดเนาะ เซียนอุตรดิตถ์ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย เนาะ เขียนอุตรดิตถ์ผิด เนาะ ก็เลยหยุดสงัก ก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเห็นแล้วเศร้าใจเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดใจอ่อนก็สิน้ำตาไหลนำ กับเหตุการณ์ลูกหลานเฮาก็อยู่พุ่นเบิดเนาะ ลูกหลานก็เหตุการณ์ ทุลักทุเลหนีตายคนอีสานหลายกันเนาะค่ะเนาะ อยู่บนตึกหลายๆชั้น แต่โชคดีบ้านเฮาบ่ได้เป็นอิหยังมากมาย ไม่รู้สึกสะท้านสะเทือนเท่าไหร่อยู่กับทุ่งนาอยู่กับบ้านเนาะ กะ พักสงบจิตสงบใจ ทำใจ ถ้าบ่ไหวก็กลับมาบ้านเฮาเนาะ เอาชีวิตเราต้องดิ้นรนต่อสู้กันไปล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถึงจังหวะถึงโอกาสถึงวางเนาะค่ะ จังหวะที่มันจะเกิดเหตุการณ์นั้น จังหวะที่เราอยู่บ้านนอก อยู่กลางทุ่งนา ก็มีความเสี่ยงหน่อย จังหวะอยู่เทิงตึกสูงก็มีความเสี่ยงหลาย ก็ให้ระมัดระวังเอาตัวรอด คือจั่งอัน <laughs> หนุ่มกรรชัย บ่ต้องห่วงชีวิตไผห่วงตัวเอง ชีวิตของเรามันมีค่ามากมายเนาะ เพื่อคนที่เรารักอยู่ที่อยู่บ้านลูกและเมียและครอบครัวเนาะ ห่วงผู้ใดก็ต้องเอาตัวไผรอดไผรอด <laughs> หนุ่มกรรชัยจัดรายการอยู่ก็เบิ่งเวินอยู่เนาะเงือดหลาย นึกว่าบ่เกิดเหตุการณ์อิหยังก็บ่ได้เบิ่งต่อเนาะค่ะเนาะ แบบนั้นล่ะค่ะ คือตัวไผตัวมันโลดอย่าสิว่านั่น คือเอาตัวรอดเป็นยอดดี คนที่รอเราอยู่ข้างหลังยังมีเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งหวยกันดีกว่าค่ะบัดนี้ เว้าเรื่องเครียดแล้วก็มาเว้าเรื่องเครียดต่อหวยเครียดนำหวยบ่แรงแล้วเครียดนำอันเหตุการณ์ธรรมชาติอีกเนาะไปเบิ่งหวยกันค่ะ แดงก็สิเขียนให้เด้อค่ะเด้อ ก็ฝากซื้อสินค้าบำรุงสายตานำแน่ บนวิ่ง7ตัวเดียวค่ะ7ตัวเดียว ข้างล่างเพิ่นก็วิ่งตัวเดียวเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็ให้อยู่ที่ 7 0 7 6 7 5ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเจ๊แดงจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ให้มานั่นให้หวยผู้ใดมานะคะเนาะแล้วก็ลงเซียนนะก่อนเซียนอุตรดิตถ์และเซียนบางแสนแล้วก็คนตระกูลแสนสุขก่อนนะคะเนาะ โอ้ยไม่ใช่คนตระกูลแสนสุขลงไปแล้ว79 79เซียนชยาเด้นี่ บอกไว้ก่อนว่าเซียนชยามันบอกว่าซื้อ79ว่าซั่น แล้วก็ข้างล่างนะคะ ล่างค่ะ ล่าง วิ่ง0ค่ะ ล่างเพิ่นวิ่ง0เพิ่นก็สิให้09 01 00 02เอ้ามี02นำบัดนี้ ข้างล่างมา0ตัวนี่0ของพหัสบ่ ของพหัสมา0เนาะมา0กับ1 1แต่ว่า1น่ะความเป็น1อาจจะบ่มาเนาะค่ะ เพราะว่าเซียนทุกเซียนนี่เพิ่นให้มา0กันเยอะไม่มากมาย0ทั้งนั้นเลยค่ะเนาะแต่จะ0ตรงกันไหมถ้าจะวิ่งก็วิ่ง0ได้เลยค่ะ วิ่ง0ได้เลยเนาะค่ะเนาะ หลักร้อยบ่ค่ะหลักร้อย หลักร้อยเนาะ หลักร้อย8กับ9หลักร้อย8 9นะคะ ค่ะ หลักร้อย8กับ9ค่ะ ข้างบนวิ่ง7นะคะ70 76 75 79 71ค่ะ76มีเปอร์เซ็นต์กับ75เอา เจ้ารับกินเอา ล่างวิ่ง0ตัวเดียวค่ะ0ตัวเดียว09 01อ้าวคือแปลกๆเนาะวันนี้เนาะ คือแปลกๆฮะ คือแปลกๆเนาะ09 00 01 02เอาท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีใครสามารถคาดเดาโอ้ไม่มีใครสามารถอย่างรู้ได้แต่คาดเดาพอได้นะคะเซียนทุกเซียนมีการคาดเดาเบิดเซียนใดสิคาดเดาแม่นก็เท่านั้นเองเนาะค่ะเนาะ70 76 75 79 71ข้างบน09 00 01 02ข้างบนเอ้า01นี่ เลขอาจารย์ต้อยกับผู้ใหญ่ใจบุญก็มี01ได้ค่ะท่านผู้ชม นะ0กับ1 0มาแรงใช่ไหม0ช่องพหัสมาแรงกับ1นะ มาจะมาด้วยกันไหมคะ บนหามาน้ำกันเนาะค่ะมาน้ำกันก็สิเป็นอาจารย์ต้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญก็มี01นะคะเนาะ เอา สั่งซื้อครีมเข้ามาได้บ่ค่ะเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจออย่าเฝ้าไปอยู่น้ำกันก่อน นะคะ ครีมกลางคืนนำเสนอแต่สิ่งดีๆเจ๊แดงกระทา ขวดท่าขวดท่าลลึกอยู่เด้อค่ะพุ่นนะ ความลึกของมัน ความลึกนิ้ว กายนิ้วมือนะคะเนาะ กายนิ้วความลึกนะ30 กรัมใช้ได้เดือน กว่าถึง2 เดือนเด้อค่ะนี่แทงใส่ได้ถึง2 ถึง 3 เดือนสีขาวเนาะอันนี้สี กลางคืนคอลลาเจนทองคำกลางคืนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สบู่เนียนนุ่มชุ่มชื่น สบู่ กูต้า ไข่มุก สบู่น้ำนมข้าวกูต้าไข่มุกเนาะผสมไข่มุกมีวิตามินอ e, วิตามินซีตัวนี้คือกันมีวิตามินอ e วิตามินซีมีมอยเจอร์ไรเซอร์มีน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวทุกตัวนะคะช่วยให้ผิวเรานุ่มนะคะ วัสดุจากธรรมชาติ แต่ว่าเทคโนโลยีนำสมัยนะคะเนาะ บำรุงสายตาแคลเซียมแคแม็กค่ะ โอ้ยบำรุงสายตาด้วย 12 oil plus แคลเซียมแคแม็กอยู่ตรงนี้ค่ะบำรุงกระดูกค่ะบำรุงกระดูกแคลเซียมแคแม็กนะคะบำรุงกระดูกแก้ปวดเกาปวดกระดูกลดบวมของเกาเนาะค่ะเนาะ ลดบวมของเกาแก้ปวดตามข้อต่างๆนะคะ ปวดเส้นปวดเอ็นไม่หายเด้อแต่ถ้าปวดข้อน่ะหายแท้ๆแน่นอนค่ะ ใครที่กินแล้วไม่หายปวดแสดงว่าท่านปวดเส้นนะคะ อันนี้ก็บำรุงสายตาฝ้าฟางต้อเนื้อต้อแดดต้อลมต้อกระจกต้อทุกต้อค่ะ แล้วก็ ช่วยให้เบาหวานบ่ขึ้นตา คนที่เป็นเบาหวานน่ะสมควรกินเบาหวานจะไม่ได้ขึ้นตานะคะ มีผลไม้มีทำจากผลไม้หลายชนิด มีน้ำมันมะกอก น้ำมันงา น้ำมันมะพร้าวอีหยัง มีอะโวคาโด ทุกอย่างเลยค่ะ มีแต่สารบำรุงตับอ่อน แล้วก็บำรุงหัวใจแล้วก็บำรุง สายตาทั้งนั้นเลยผลไม้ 12 ชนิดเนี้ย นะคะ สั่งซื้อได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 เจ๊แดงสิขอตัวลาไปก่อนค่ะ แคปหน้าจอนะคะจำได้อยู่เนาะ 70 76 75 79 71 ข้างบนค่ะ เจ๊แดงมักตัวใดนี่ น่าจะว่ามักติด7เนาะค่ะ ติด0น่ะน่าจะมักอยู่ข้างล่างนะแต่จะเป็น0หยังนะจะเป็น09 03กระดับแม่สาวข้างล่างเนาะมื้อนี้แม่สาวสิมาเอ้า แค่นี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมเจ๊แดงไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับเซียนบางแสนเพิ่นจะให้ตัวใด อันนี้เซียนอุตรดิตถ์วิ่งบน1วิ่งล่าง0ค่ะ เจ๊แดงไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ